ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้การเช็คชื่อและการตั้งค่านะครับให้กับนักเรียนง่ายๆ และบอกเลยว่าเทคนิคที่อยู่ในคลิปนี้นำไปใช้ได้จริงแน่นอนครับ tatugacamp tatugaclass episode ที่ 3 มาแล้วนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeachdENT Share นะครับหลังจากที่ TeachdENT Share ได้ปล่อยคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ tatugacamp ออกไปนะครับก็มีคุณครูหลายๆท่านนะครับให้ความสนใจนะครับและนี่แหละครับที่เชื่อว่าการทำคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับ tatugacamp ถึงแม้ว่าจะมีอยู่ใน YouTube อยู่แล้วก็น่าจะเกิดประโยชน์กับคุณครูนะครับอาจจะแค่เพียงหนึ่งท่านเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับ TeachdENT Share นะครับวันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเช็คชื่อนักเรียนง่ายๆนะครับแล้วก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการตั้งค่าในระบบของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนรูปภาพนะครับอย่างเช่นการเปลี่ยนรูปภาพเนี่ยถ้าเกิดนักเรียนขอคุณครูเปลี่ยนเนี่ยคุณครูจะอนุญาตเลยไหมหรือจะมีกลไกมีวิธีการมีกระบวนการอะไรก่อนถึงจะอนุญาตให้นักเรียนเปลี่ยนนะครับมีเทคนิคดีๆมาแบ่งปันในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผมก่อนจะไปรับชมกันต่อฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ก่อนนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดมองตรงนี้นะครับจะมีเช็คชื่ออยู่ 2 อันด้วยกันคือเช็คชื่อแบบปกตินะครับแล้วก็เช็คชื่อด้วย QR code ในส่วนเช็คชื่อด้วย QR code เนี่ยจะขออนุญาตไม่พูดถึงกันแล้วกันนะครับถ้าเกิดคุณครูท่านใดอยากไปลองก็ไปลองดูได้นะครับแต่ว่าในที่นี้จะพูดถึงเช็คชื่อธรรมดาตรงนี้นะครับกดคลิก1ครั้ง เมื่อเรากดแล้วนะครับก็จะเด้งหน้าต่าง pop up ขึ้นมานะครับแล้วก็มีเวลาปัจจุบันขึ้นมาตรงนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนเวลาได้นะครับเปลี่ยนวันเปลี่ยนเวลาได้นะครับยกตัวอย่างเช่น เริ่มต้นเรียนนะครับตอนประมาณสมมุติว่าเป็น8โมงนะครับ โอเคนะครับ8โมงตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเลิกเรียนตอน9โมงนะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ เพื่อที่เวลาเราไปดูรายงานเนี่ยนะครับมันจะได้ตรงนะครับเมื่อเราเปลี่ยนเวลาแล้วนะครับเราก็จะเช็คชื่อนะครับนักเรียนแต่ละคนได้เลยโดยมีอยู่ทั้งหมด5คอลัมน์ให้เราเลือกนะครับนั่นก็คือเข้าเรียนลาป่วยขาดและสายนะครับเดี๋ยวผมจะลองติ๊กดูนะครับ อ๋อโอเคนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจะเลือกได้หลายอันนะครับ แต่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมเฉยๆก็ติ๊กเลือกอันเดียวนะอย่างเช่นผมจะให้คนนี้มานะครับคนนี้ลา คนนี้ป่วยนะครับคนนี้ขาดคนนี้สายนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเมื่อเรากดในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับตัวการ์ตูนของนักเรียนตรงนี้นะครับ ลองเช็คดูนะครับถ้าใครเคยใช้ ClassDojo Class 1 2 3เนี่ยจะนึกออกนะครับเดี๋ยวลองกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่งคนมาเรียนนะครับอันนี้ลาอันนี้ป่วยนะครับอันนี้ขาดอันนี้สายนะครับมาลองกดยืนยันดูนะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนเวลานิดนึงนะครับ โอเคอันนี้เป็น9นะครับเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วปึ๊บ โอเคนะครับลองกดโอเคครั้งหนึ่งนะครับ นะครับตรงนี้ปรากฏว่านะครับยังกดชื่อ ของนักเรียนได้อยู่นะครับ โอเคนะครับยังสามารถที่จะมีการสุ่มแล้วก็จะขึ้นชื่อของนักเรียน จริงๆแล้วตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนที่ถูก disable ไว้นะครับหรือว่าปิดไว้ เดี๋ยวยังไงจะลองส่ง feedback ให้กับ tatugacamp ลองปรับตรงนี้ดูนะครับหรือว่าตอนที่เราสุ่มชื่อนะครับมันจะไม่ขึ้นหรือเปล่า นะครับขออนุญาตลองเช็คดูนะครับ ก็ยังขึ้นเป็นทุกคนอยู่นะครับแสดงว่าตรงนี้อาจจะยังไม่ได้ลิงก์กันนะครับผม อันนี้ก็เป็นการเช็คชื่อแบบง่ายๆนะครับแต่ทีนี้ผมเห็นอีกเมนูหนึ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์มากๆก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ ก็คือการเพิ่มโน้ตเนี่ย ปกติแล้วนะครับไม่แน่ใจว่า โรงเรียนของคุณครูแต่ละท่านเนี่ยมีการบันทึกหลังสอนยังไงนะครับแต่ก็เชื่อว่าหลายโรงเรียนเนี่ยตอนนี้ได้มีการอนุญาตให้การบันทึกหลังสอนเนี่ยจากเดิมที่เขียนเอาใช่ไหมครับ เป็นพิมพ์เอาได้แล้วนะครับเป็นสิ่งที่สามารถพิมพ์เอาได้พิมพ์แล้วก็ปริ้นได้เพราะฉะนั้นในส่วนของโน้ตตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่เราบันทึกหลังสอนไว้ดูก็ได้อาจจะไม่ต้องบันทึกตาม pattern เป๊ะๆนะครับอาจจะบันทึกว่า วันนี้นะครับสอนนักเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับคุณครูให้คะแนนตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์นะครับมีนักเรียนคนไหนบ้างที่ตามไม่ทันกี่คนมีเรื่องไหนบ้างที่ยังสอนไม่ทันแล้วจะยกไว้ในสัปดาห์ต่อไปมีเรื่องไหนบ้างที่ต้องเน้นแล้วยังไม่ได้เน้นนะครับอาจจะยกไว้ในสัปดาห์ถัดไปหรือนะครับอาจจะ ตอนต้นคาบนะครับพูดกับนักเรียนว่าจะให้นักเรียนเล่นเกมแต่ว่าเวลาหมดก่อนนี้นะคุณครูก็บันทึกไว้แล้วก็นำไป ให้นักเรียนเล่นในครั้งถัดไปเพราะว่าถ้าเกิดคุณครูได้มีการสัญญาว่าจะให้เล่นเกมแล้วนะครับพอถึงเวลาจริงๆแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับนักเรียนก็จะ ตั้งคำถามแล้วเอ๊ะคุณครู พูดแล้วทำไมไม่เห็นทำนะครับบางครั้งก็ความน่าเชื่อถือก็อาจจะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับพื้นที่ที่เขียนว่าโน้ตเนี่ยก็จะสามารถบันทึกการสอนของคุณครูได้หรือบันทึกประเด็นต่างๆที่น่าสนใจเก็บไว้อ่านย้อนหลังได้เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากเมนูของการเช็คชื่อแล้วเมนูของการเพิ่มโน้ตก็เป็นประโยชน์มากๆนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงการให้คะแนนของนักเรียนบ้างดีกว่านะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ที่เคยโพสต์ลงไปในเพจ Facebook ของ TeachdENT Share นะครับว่า tatugacamp เนี่ยนะครับจะคล้ายกันนะครับ เหมือนการรวมพลังกันของ 2 เครื่องมือนะครับ ก็คือ Class Dojo นะครับ รวมพลังกับ Google Classroom นะครับ จะมีส่วนหนึ่งครับ ส่วนตรงนี้ที่คุณครูสามารถให้คะแนนเสริมแรงกับนักเรียนได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นกดปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นว่ามีค่าตั้งต้นเป็น well done good job fantastic นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรากดนะครับ ก็จะมีค่าคะแนนปรากฏขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับ ผมจะลองกดนะครับ นี่นะครับขึ้นมานะครับ ปรากฏว่ากาก้าเนี่ยได้ 1 คะแนนนะครับ ลองกดดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากเพิ่มนะครับ ในส่วนของเราเองเนี่ย เราก็แค่กดไปที่ชื่อของนักเรียนคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วกดสร้างคะแนนนะครับ ผมจะลองคำว่าส่งการบ้านนะครับ แล้วก็ไอคอนจะเลือกเป็นอะไรก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็น Windows เวอร์ชันเดิมมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ ผมให้ค่าคะแนนเป็น 1 คะแนนนะครับ ส่งการบ้านให้ค่าคะแนนเป็น 1 คะแนนแล้วกดสร้าง นี่นะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีค่าคะแนนอยู่นะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการให้ลบล่ะนะครับ เช่น วิ่งเล่นในห้องนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะลบคะแนนอย่างเช่นวิ่งเล่นในห้องเนี่ย เราอาจจะมีการเตือนนักเรียนสักครั้ง 2 ครั้งหรือ 3 ครั้งก่อน แล้วก็ค่อยลบคะแนนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ย ก็อยากจะให้ใช้คะแนนเนี่ยในการเสริมแรงทางบวกซะมากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดมีการกำหนดเงื่อนไขกันแล้ว มีการพูดคุยกับนักเรียนแล้วว่า อ๋อ ถ้าเกิดมีการวิ่งเล่นนะ หรือมีการหยอกล้อกันนะ คุณครูจะเตือน 2 ครั้ง 3 ครั้งนะ แล้วก็คุณครูจะขออนุญาตลบคะแนนหรือว่าตัดคะแนนใน tatugacamp แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการพูดคุยสื่อสารกับนักเรียนก่อนว่าเราทำข้อตกลงร่วมกันในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น-1นะครับ Error นะครับ ทำไมถึงขึ้นคำว่า error ได้นะครับ หมายเหตุสามารถลบคะแนนผู้เรียนได้โดยใส่เครื่องหมายลบ เช่น -5 -1 ทำไมถึงไม่ได้นะครับ กดสร้าง error นะครับ อ๋อ ต้องเลือกรูปภาพก่อนนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมลืมเลือกรูปภาพนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาลองลบคะแนนดูบ้างนะครับ อย่างเช่นผมจะลบคะแนนแมนยูตรงนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นโดนลบคะแนนไป1คะแนนนะครับ ลองสักคนหนึ่งนะครับ โอเค ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ ในการเพิ่ม ในส่วนของการให้คะแนนเสริมแรงเข้าไปนะครับ หรือว่าในส่วนของการลบคะแนนก็มีการเพิ่มเข้าไปได้ หรือว่าอันไหนที่เราไม่ต้องการเราก็สามารถกดลบทิ้งได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆ ลบก็ลบง่าย เพิ่มก็เพิ่มง่ายนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆในส่วนตรงนี้นะครับ ต่อไปเราไปดูการตั้งค่านะครับ เพิ่มเติมกันสักนิดนึงครับ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะกดไปที่ชื่อของนักเรียนนะครับ แล้วกดตั้งค่าตรงนี้นะครับ ก็จะมีการแก้ไขชื่อ แก้ไขนามสกุล เปลี่ยนเลขที่ เปลี่ยนรูปภาพก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมต้องการจะเปลี่ยนนะครับ พอเลือกแล้วก็กดบันทึกนะครับ โอเค แล้วก็กดพื้นที่ว่างนะครับ เห็นไหมครับ มีการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีการเลือกไฟล์ภาพได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่นักเรียนต้องการให้คุณครูเปลี่ยนรูปภาพเป็นหน้าของตัวเอง หรือเป็นภาพบุคคลที่ชื่นชอบเนี่ย คุณครูอาจจะตั้งกลไกสักเล็กน้อยก็ได้ เช่นนะครับ นักเรียนต้องเก็บสะสมคะแนนครบ 5 คะแนนก่อน คุณครูถึงจะอนุญาตให้เปลี่ยนรูปภาพได้ หรือถ้าใครเก็บครบ 10 คะแนน ก็จะสามารถนำคะแนนตรงนั้นมาแลกในการเล่นเกมเพิ่มขึ้น ส่งการบ้านช้าได้ 2 วันนะครับ ฟังเพลงไปขณะที่เรียนไปด้วยนะครับ กินขนมในห้องได้นะครับ อะไรในลักษณะแบบนี้ก็คือ ตั้งเงื่อนไขขึ้นมาว่า ถ้านักเรียนเก็บสะสมคะแนนครบเท่านั้น ครบเท่านี้ ก็จะเปลี่ยนรูปภาพให้ หรือนำคะแนนตรงนั้นไปแลกเป็นสิทธิพิเศษได้นะครับ ตรงนี้ผมจะลองกดชูดไฟล์นะครับ เดี๋ยวจะลองเลือกรูปภาพเข้ามานะครับ ที่เตรียมไว้เข้ามาดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ นี่เลยลองกดนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เสร็จแล้วก็กดพื้นที่ว่างนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนรูปภาพได้อย่างเท่เลยนะครับ เป็นรูปภาพการ์ตูนวันพีซนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปตั้งค่ากันดูนะครับ ตั้งค่าง่ายๆ แล้วก็มีกลไกเพิ่มเติม มีเทคนิคเพิ่มเติมในการให้นักเรียนเนี่ยเปลี่ยนรูปภาพ หรือนำคะแนนตรงนั้นไปแลกเป็นสิทธิพิเศษต่างๆ เพื่อกระตุ้นนักเรียนได้ด้วยนะครับ
2,000 years later.
โอเคครับในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ โดยสรุปแล้วเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเช็คชื่อนะครับในแบบต่างๆนะครับ เรียนรู้การให้คะแนนนักเรียนนะครับ การกำหนดค่าคะแนนแบบบวก การกำหนดค่าคะแนนแบบลบนะครับ เรียนรู้ถึงการตั้งค่า การเปลี่ยนรูปภาพนะครับ แล้วก็เทคนิคหรือกลไกในการให้คะแนนนักเรียนในการเปลี่ยนรูปภาพ ในการที่จะให้นักเรียนเนี่ยเอาคะแนนนะครับมาแลกเป็นสิทธิพิเศษต่างๆ ในการกระตุ้นนักเรียนให้อยากทำงานนะครับ อยากเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นด้วย ยังไงใครมีไอเดียอื่นๆนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้คอมเมนต์ไว้ล่างคลิปนี้เพื่อแบ่งปันไอเดียดีๆ ถึงคุณครูทั่วประเทศไทยด้วยนะครับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ด้วย เดี๋ยวตามกันต่อที่ episode หน้า tatugacamp.com ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง พบกันคลิปหน้าครับ